จำคุกพนม อดีตผอ.สำนักพุทธกับพวกทุจริตเงินทองวัดอีกสิบสามปีเศษคืนเงิน
ตั้งนานแล้ว
ยี่สิบเอ็ด ล้าน ข่าววันที่ สิบเก้า
วานนี้ดิ
ครับ
ก็ตั้งนานแล้วไอ้เนี่ยข่าวนี้มันก็ชัดเจนตั้งนานแล้ว
ปล่อยให้โกงมาได้ตั้งหลายแบบหลายผอ.สำนักพุทธอ่ะ
อืม
แปลว่าพวกมหาเถระนี่
มหาเถรไม่มีรายได้อะไรก็ได้จากเศษพวกนี้ก็ให้แหละ
<laughs> ก็ได้เศษอะไรเงินทอนวัด <laughs>
เออ
ส่วนการบินไทยนี่ นายกประยุทธ์ก็ทวิตบอกว่า ตอนนี้ผมขอแจ้งให้ทราบถึงการตัดสินใจของผมเรื่องการบินไทยรัฐบาลจะไม่อุ้มการบินไทยนะครับ ขอให้การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามคำสั่งของศาลครับ การตัดสินใจนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมรู้ว่าเราจะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนทุกคน นี่ให้ล้มละลายไปเลย เพราะพนักงานอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ให้ล้มละลายให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูไม่ใช่ล้มละลายให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูขึ้นมาอยู่ไม่ใช่ล้มละลายไม่ต้องหมายความว่าหายไป
อืม
อ่านี่เป็นการให้
ให้โอกาสฟื้นฟู
ฟื้นฟูให้โอกาส
แล้วใครจะมาฟื้นฟูล่ะ
อ่า ฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง
นี่แหละ เรียกว่าล้มละลายแล้ว
ไม่ขอฟื้นฟูกิจการต้องต้องยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางศาลมีคำสั่งรับฟื้นฟูกิจการวันเวลาไหนวันเวลาจากนั้นหนี้สินการบินไทยเข้าสู่สถานะการพักชำระหนี้ทันทีนี่เล่นกันตามกฎหมายอ่ะ
อ๋อ อ๋อขอฟื้น อืม
เอากฎหมายมาเป็นเงื่อนไขในการเล่นเล่นเล่เล่นห้ามเจ้าหนี้เพราะว่าเข้าเพราะว่าเข้าสู่ศาลแล้วปั๊บเนี่ยทุกอย่างชะงักอ่า
อืม
เหมือนกับพระพญาพญามัจจุราชลงมาบนดินเนี่ยทุกอย่างแข็งหมดเลยหนี้สินการบินไทยเข้าสู่สถานะการพักชำระหนี้ทันทีเนี่ยพักชำระหนี้ทันทีห้ามเจ้าหนี้ฟ้องแพ่งด้วยห้ามเสนอข้อพิพาทให้อนุญาตให้ให้อนุโยตุลาการชี้ขาดอีกห้ามฟ้องเป็นคดีล้มละลายนั่น
พนักงานล่ะ อ๋อ ห้ามล้มละลาย
ห้ามฟ้องเป็นคดีล้มละลายด้วยที่มีฟ้องหรือถึงขั้นอนุโยตุลาตุลาการก่อนแล้วให้งดการพิจารณาไว้อ้าวจะมีคดีอื่นงดหมดห้ามเจ้าหนี้มีประกันบังคับชำระหนี้เอาทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันนั่นห้ามหมด เว้นวงเล็บเว้นที่เข้าข้อยกเว้นตามกฎหมาย อ่าโอ้โหมันใช้ เกล็ดเลช่องว่างของกฎหมาย
จะช่วยยังไงว่างั้นเถอะ
อ่าจะช่วยยังไง ก็มันเล่นโอ้โห ทั้งเบี้ยเลี้ยงทั้ง ค่า
ไม่ไหว
โอ
อภิสิทธิ์เยอะ
โอทายเออทั้งค่าอะไรต่ออะไรเงินเดินเงินรายได้ มันโอ้โหรวยเละเลย จะอีดออกมานะจะอีดออกมานี่มีเงินโอ้โหมหาศาล
อีทเขาอยู่คาเท่ไม่ใช่เหรอครับตอนแรกเขาอยู่การบินไทยเหรอครับ
น้ำผึ้ง
อ๋อพึ่งอ๋อพึ่ง
ผึ้งอยู่คาเท่
คาเท่อีทอยู่การบินไทย
อีทอยู่การบินไทย ผึ้งเขาอยู่กับคาเท่ฮ่องกง
อีทอีทไอทิศทิศ
ผึ้งเขาอยู่คาเท่ฮ่องกง โอ้ยังมี การบินไทยยังมีหนี้เมืองนอก ประมาณสองแสนล้าน
ใครฮะ
การบินไทย ยังมีหนี้สหรัฐอังกฤษเยอรมนีค่าเช่าเครื่องค่าเงินกู้สกุลยูโร
มีหนี้อยู่ถึงสองแสนล้าน
ทับถมรวมๆกว่าสองแสนล้าน
อืมไม่น้อยนะครับสองแสนล้าน
มันก็มากกว่า ล้านครึ่งแหละ
โอ้แต่เงินแสนล้านนี่สมัยนี้พูดกันเฉยๆนะ
อ่าใช่แต่ก่อนนี้ล้านสองล้านเราก็โอ้โหจะตายแล้ว
สมัยก่อนนี่พันล้าน
บอกว่างบประมาณของประเทศปีนี้ ถึง อ่าแสนล้านแค่นั้นน่ะโอ้โหจะตาย
เออ งั้นไออัตราการโกงมันก็ไม่เท่ากันนะฮะ
ตัวเลขมันขึ้นไป มันไม่มีปัญหาหรอกมันมีแต่ตัวเลขขึ้นเหมือนกันกับ
ที่
ผมเคยพูดอะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละ ห้าตังค์แต่ก็สมัยผมผมกินสมัยโน้นเนี่ยชามละห้าตังค์สิบตังค์ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าตังค์สิบตังค์
ห้าสิบตังค์ สมัยโน้นห้าห้าตังค์เหรอฮะ เดี๋ยวนี้
มันก็ชามเดียวกันเท่ากันนั่นแหละเดี๋ยวนี้มันขึ้นห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อ่า ก็ชามนั่นแหละก็เหมือนกันนะชามเท่าๆกันนั่นแหละ
โอ้ โหชามเดียวกัน
ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งบาท
โอ้โห
นะบาทหนึ่ง
มันคูณไปเท่าไหร่ฮะ
อ่าผ้าขาวม้าผืนหนึ่งบาทเดี๋ยวนี้มันก็ร้อยกว่าบาทอะไรกัน
คูณไปร้อยเท่า
ร้อยสองร้อยบาทนะมันก็ธรรมดา มันก็อันเดียวกันแต่ตัวเลขมันขึ้นไง
นั้น แสนล้านก็ประมาณสักหมื่นล้านเอ้ยหรือพันล้านของ
อ่า ตัวเลขมันขึ้นมันลวงโลกไง โลกแต่ยุคโน้นนะตัวเลขมันไม่มันก็อาศัยไอ้ตัว ตัวทับถมเนี่ยว่ามันมันเพิ่ม
อ๋อ
การเจริญว่างั้นนะ
เจริญ
การเจริญการอะไรมันคือนับตัวเลขคูณตัวเลขบวกตัวเลขมากขึ้น
แค่นั้นเอง
แล้วเขาก็ถือว่าเขาได้ตัวเลขเนี่ยมากขึ้นหรือไม่ก็ได้ธนบัตรไปกองไว้ที่ในตู้มากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ซื้อของได้เท่าเดิมนะมันก็
ซื้อของได้เท่าเดิมใช่
คนมันต้องกินสามมื้อเหมือนเดิม
อ่าซื้อของได้เท่าเดิม อ่า
เพราะนั้นพระท่านถึงบอกว่าอาหารเนี่ยหรือว่าพืชผักเนี่ย มัน มันอะไรมากกว่าทองคำหรือว่าไอ้นั้นอ่ะ
ใช่ คือพันธยาหารพวกนี้แหละของจริง
มันเป็นของจริงกว่าอะไรเงี้ย
อ่าไอ้พวกนั้นของขึ้นขึ้นลงลง
ยิ่งสมรรถนะของคนยิ่งจริงนะฮะ
ไอ้นั่นไม่ ใช่สมรรถนะของคนจริงถึงบอกว่าความรวยของคนนี่คือสมรรถนะและความขยัน
ทรัพย์แท้
มันมีสมรรถนะและความขยันมีสมรรถนะมากมีความขยันมากรวยคนนี้ ไม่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 ตกขาดหกตกหล่นหรอก อเมริกามันไม่มีศักดิ์ฐานะอะไรจะจะปั๊มขึ้นมาได้มันยังปั๊มขึ้นมา หลอกลวงลวงโลกอยู่ อันนี้จะ คอยดูว่าเมื่อไหร่มันจะ ถึง จุด ถึงจุด critical ถึงจุดระเบิด ของไอ้ ดอลลาร์เนี่ย ดอลลาร์ที่มันเป็นเศษกระดาษที่มัน มันก็พิมพ์มา ใช้เป็นของมีค่าอยู่เรื่อยอะ แล้วมันก็ยิ่งศูนย์มันก็ยิ่ง ไร้ค่าลงไปเรื่อยเป็นขยะไปเรื่อยๆ แล้วโลกก็เต็มไปด้วยขยะดอลลาร์ แล้วเมื่อไหร่นะขยะดอลลาร์นี่มันจะก่อความเดือดร้อน ก็ตอนนี้เห็นว่ามีประเทศอะไรความ
ห้าประเทศฮะ
ความดอลลาร์
บริก มีอะไร
มีบริตมีบริเตนบริเตน
แอฟริกาใต้
อ่า
จีน รัสเซีย
อ่าบริเตนรัสเซีย
บราซิล รัสเซีย จีน
อ๋อบราซิลบีไม่ใช่บริเซบริเซบริ
อินเดียแอฟริกาใต้ B ก็บราซิลไงฮะ
อ่า
R รัสเซีย I อินเดีย C Chinese S South Africa
อินเดียกับ Chinese ไม่รับก็จุกแล้ว
สองค่อนโลกเลยประชากรค่อนโลก
อ่า กลุ่มสองประเทศนี่รวมกันมันก็กว่าครึ่งโลก กว่าครึ่งโลกแล้ว ห้าประเทศถ้ามีตั้งห้าประเทศไม่รับ
เตรียมถอนตัวนะฮะ ออกจากระบบธนาคารโลก ทิ้งดอลลาร์ถือทองคำแทน
อ่า
เพื่อเป็นอิสระทางการเงิน
นั่นน่ะมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ นะ เรื่องผมพูดมาตั้งนานแล้วไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องทองคำไม่มี รองรับอะไรเลยแล้วคุณก็ปั๊มเศษกระดาษออกมาให้แก่โลกเขา แล้วราคาคุณก็ยังโอ้โห เมืองไทยก็ยังอุตส่าห์ให้เขาไว้ตั้งสามสิบกว่าบาท ต่อดอล อะไรอย่างงี้ มัน พวกเราไม่พวกเราไม่มี พวกดอนป่ะ
<laughs>
พวกดอนหรือเปล่า พวกเราไม่มีใคร
มีแต่ตุ๊กตามา
เศษกระดาษ
เด็กนักเรียนเรามีดอล
<laughs> มีแต่ดอล ดอลเล่น
ดอลลาร์ดอลลาร์
ดอนตุ๊กตา ไม่มีดอลลาร์